สำหรับเพื่อนๆที่เป็นครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าเรามาทำหน้าที่ของความเป็นครีเอเตอร์มืออาชีพ เปิดโหมดมืออาชีพมาแล้วต้องการที่จะได้รับเชิญนะครับ ให้เปิดเครื่องมือสร้างรายได้ไปกับ Facebook นะครับ ก็จะต้องมีความกล้านะครับ อย่างที่เคยบอกไปแล้วบอกว่า แค่เพียงเรากล้าก็สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ แค่คุณกล้าก็สำเร็จไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่ง เกินครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีครีเอเตอร์คนไหนเลยนะครับ ที่ไม่มีความกล้านะครับ ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่สลัด คราบของความเหนียมอายนะครับ สลัดคราบของความเขินอาย ออกมาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับถามว่าทำไมไม่เขินอายแล้วทำไมมานั่งแอบพูดอยู่คนเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าที่ออกมาแอบพูดอยู่คนเดียว เพราะว่ามันก็จะได้มีสมาธิด้วยนะครับ มีสมาธิแล้วในการที่จะ ทำคลิปหรือว่ามีสมาธิอยู่กับ สิ่งที่เรากำลังตั้งใจอย่างน้อยที่สุดนะครับ วันนี้นะครับเราก็กล้าที่จะออกมาพูดกับตัวเอง แล้วเราก็ค่อยๆขยับ ความสามารถนะครับ ขยับความกล้าขึ้นไป วันนี้เช่นเพื่อนๆอาจจะเริ่มแบบผมนี้ก็ได้นะครับ ก็เริ่มขยับมาตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มขยับความกล้าของเราด้วยการมาอยู่ณมุมสงบแบบนี้นะครับ มุมสวยๆแบบนี้นะครับ วันนี้ไม่ใช่มานั่งแบบธรรมดานะครับ อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศความสวยงามนะครับ ของพืชพันธุ์ด้านหลังของผมตรงนี้ด้วยแล้วครับ แล้วก็ได้แสงมันเข้ามาพอดีนะครับ ก็ทำให้เรา ดูดี <laughs> ในระดับหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดว่าเออเรามาทำแบบนี้เราจะมีความกล้า เพราะว่ามันไม่มีใครนะบางคนนะครับ อย่าว่าเลยนะครับ แม้กระทั่งพูดคนเดียวนะเรายังไม่กล้าเลย เรากลัวพูดผิดพูดถูก เพราะว่าเราคิดว่า ถึงแม้ว่าจะนั่งพูดคนเดียวในที่ลับก็จริงอยู่นะครับ ไม่มีผู้คนแต่ว่าสุดท้ายแล้วคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะต้องถูกเผยแพร่นะครับ ถูกโพสต์ออกไปให้คนนับแสนนับล้าน <laughs> อ่ะโอเค อาจจะไม่ถึงแสนถึงล้าน อาจจะมีแค่อ่ะคือคือคนสาธารณะเขาได้เห็นนะครับ ไม่แน่นะครับ ถ้าสมมติว่าคลิปดังขึ้นมาเนี่ย คนนับแสนนับล้านทั่วโลกก็ได้เห็นเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อายตรงนี้เราว่าเอ้ยถ้ารูปของเราออกไปแล้วคนเห็นเราจะดูดีไหมเราจะพูดถูกไหมเราจะอย่างนั้นอย่างนี้ไหมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าเราต้องมีความมั่นใจมีความกล้าที่จะออกมาพูดก่อนอันดับแรกพูดผิดพูดถูกพูดเอ่อสเปะสปะอะไรก็ก็ว่าไปนะครับ เราก็ต้องมีความกล้า เพราะความกล้ามันทำให้เราสำเร็จไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความกล้าทำให้เราสำเร็จไปแล้วกว่า ครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครจะเริ่มต้นก็อ่ะเอามาเริ่มต้นแบบเอ้ยนั่งอยู่แบบเงียบๆอย่างนี้ก็ได้ แบบเออยังไม่มีอยู่กับธรรมชาติอยู่กับ สวนอยู่กับทุ่งหญ้าอยู่กับต้นไม้อยู่กับอะไรแบบนี้ที่ไม่มีผู้คนเราก็หัดแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับความกล้าไปพูดกับผู้คน จำนวนน้อยๆก่อน แล้วก็อาจจะขยับขึ้นไปกับคนจำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็นความกล้าหาญขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ วันนี้ถ้าใครริอาจ <laughs> อยากจะเป็นครีเอเตอร์นะครับ อยากที่จะเป็นครีเอเตอร์มั่นใจว่าตัวเองเป็นได้นะครับ เราก็จะต้องเริ่มจากความกล้า ความกล้ามาจากไหนก็มาจากความมั่นใจว่าตัวเองทำได้นะครับ ไม่ว่าเราจะพูดเรื่องอะไรนะครับ เราไม่ต้องไปคิดนะครับว่าเอ้ยเราจะพูดถูกพูดผิดนะครับ คนที่ทำหน้าที่ในการตัดสินว่าเรา พูดดีพูดไม่ดี หรือว่าเรา น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจ <laughs> ไอ้พูดดีไม่ดีบางทีก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นนะครับ น่าสนใจไหม มันน่าสนใจมากแค่ไหน แล้วก็ค่อยไปดูว่าเออมันมีประโยชน์ มีประโยชน์ก็ติดตามต่อไป แต่ถ้าน่าสนใจเนี่ยอาจจะไม่มีประโยชน์ก็ได้นะ เช่นคลิปตลกคลิปอะไรทั่วไปมันน่าสนใจนะครับ มันว้าวตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็พอมานั่งตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันว้าวนะ เออ เพราะว่าบรรยากาศดีภาพดีแสงดี จัดแสงได้ดีมากนะครับ แล้วก็มาพูดกับบรรยากาศของความให้เราเป็นคนกล้านะครับ โดยเริ่มจากการที่เรามานั่งนิ่งๆเงียบๆณมุมที่เรากล้าที่จะพูดกับตัวเอง กล้าที่จะพูดกับกล้องมาเป็นอันดับแรก ฝึกฝนจนเคยชินมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยไป พูดกับผู้คนไปสัมภาษณ์ผู้คนไปถ่ายกับผู้คน แล้วก็เริ่มขยายวงกว้างขึ้นใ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 นมุมที่มันกว้างขึ้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นความกล้าของเรานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าความกล้านั้นสำคัญมากเลยสำหรับครีเอเตอร์นะครับ ใครที่เป็นครีเอเตอร์ไม่มีความกล้าเนี่ย ม้วนเสื่อ เก็บเก็บเสื่อเก็บหมอนหอบเสื่อหอบหมอนกลับกลับบ้านไปอยู่แบบเดิม <laughs> แต่ถ้าเรากล้าที่จะออกตัวแรงมาแล้วนะครับ เราก็ต้องกล้าต่อไปนะครับ ที่จะทำหน้าที่ของความเป็นครีเอเตอร์โดยใช้เวลา บางคนก็อาจจะไม่ได้มีงานประจำเราก็ใช้เวลาแบบมีมีเวลามีโอกาสที่จะไปเลือกสถานที่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นนะครับ ในการที่จะมาทำคลิปวิดีโอต่างๆ เพื่อที่จะ เพิ่มทักษะของตัวเองพัฒนาตัวเองไป บางคนก็มีเวลาน้อยอย่างผมก็ทำงานด้วย เราก็ ช่วงเวลาไหนวันพักเที่ยงตอน ช่วงเช้าก่อนจะมาทำงานทำงานเสร็จเลิกแบบนี้นะครับ เราก็มาทำในช่วงเย็นนะ แต่ว่าอากาศก็ยังร้อนอยู่ ก็สนุกเหมือนกันนะครับ ก็มาท้าทายตัวเองนะครับ มา challenge กันให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้พูดเยอะเหลือเกิน <laughs> นะ เข้าประเด็นนะครับก็คือ จริงเข้ามานานแล้ว สรุปนะครับ สรุปประเด็นวันนี้ก็คือ ถ้าอยากจะเป็นครีเอเตอร์นะครับ ก็ต้องมีความกล้าเริ่มตั้งแต่ความกล้า กล้าที่จะพูดกับกล้อง กล้าที่จะพูดคนเดียว แล้วก็ขยับไปพูดกับคนอื่น แล้วก็ พูดในที่สาธารณะได้ อันนี้คุณจะกลายเป็นครีเอเตอร์ที่รุ่งเลยนะครับ มีโอกาสที่จะเข้าสู่เส้นทางของความเป็นครีเอเตอร์ได้อย่างแน่นอน หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ วันนี้ออกมากล้าๆกันหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเป็นครีเอเตอร์ อย่าลืมว่าท่องในใจนะครับว่า แค่กล้า ก็ อะไร <laughs> ลืม <laughs> นะแค่คุณกล้าก็สำเร็จกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่คุณกล้าก็สำเร็จกว่า ครึ่งแล้วนะครับ จริงนะครับอีกมันเกินครึ่งครึ่งหนึ่งคือความกล้าอีกครึ่งหนึ่งก็คือไอเดียสร้างสรรค์ หรือว่าสิ่งคอนเทนต์ที่เราจะต้องการพูดออกไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นจากความกล้านะครับแค่กล้าก็สำเร็จไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอเคโชคดีนะครับสำหรับครีเอเตอร์ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้ลาไปแล้วด้วยบรรยากาศสวยงามแบบนี้นะครับอืมสวยงามนะครับบ๊ายบายครับผม